ครับผ่านหมู่โรงเรียนบ้าน ห้วยชมพูนะครับ ก็เดินทาง ตามทางเรื่อยๆทางค่อนข้างแคบนะครับ ถ้าใครใช้รถใหญ่ไปก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ จะมีแยกตรง ด้านหน้านะครับ แยกเล็ก ๆนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวเดินทางมาต้องสังเกตดีๆนะครับ จะมีร้านค้าตรงนี้นะฮะ เพราะหลงไปหลายคนละต้องเลี้ยวขวานะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไม่ใช่นะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปหมู่บ้านปางกิ่วนะครับ ขึ้นด้านบนไป ครับตอนนี้ก็ไปตามทางเรื่อยๆนะครับ พอถึงแยกตรงนี้ก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายจะเป็นโรงงานตรงด้านหน้านะครับเลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวนะครับ ก็จะมีแยกอีกแยกนะฮะก็คือจะเป็นแยกขวา นะฮะแยกเลี้ยวขวาเลยนะครับไม่เข้าหมู่บ้านนะครับเลี้ยวขวา ขึ้นไปตามทางตรงนี้ จะเป็น ทางตรงทางเดียวนะครับไม่มีทางแยกแล้วนะครับ ทางที่ว่า ไปนี่ก็จะเป็นบางช่วงที่ว่าเป็นถนนดินแดง นะฮะแล้วก็พอถึงหมู่บ้านด้านบนนิดหน่อยก็จะเป็นลาดยางลาดคอนกรีตนะครับ ตอนนี้จะเป็นคอนกรีตนิดนึง ครับผ่านไปเรื่อยๆก็จะเป็นสลับกันนะครับถนนคอนกรีตกับถนนดินแดงนะครับ ครับผมพอขับมาถึงจุดนี้นะครับ จะเจอป้ายแดงๆนะครับ จะเห็นทางที่เบิกใหม่ทางขวานะฮะก็จะเป็นทางขึ้นอุทยานดอยกาดผี อีกทางหนึ่งนะครับสำหรับรถที่ว่า ไม่ใช่โฟวินนะครับ จะเป็นรถเก๋งรถอะไร จะขับมาทางนี้นะครับ เพราะว่าจะมีทางขึ้นสองทาง แต่ว่าจุดที่เราจะเลี้ยวรถมันแคบ เราต้องตรงไปเพื่อที่จะไปกลับรถตรงนี้นะครับ ตรงด้านหน้าทางเข้าอุทยานเนี่ย ตรงเนี้ย จะมีลานกว้างๆเอาไว้กลับรถนะครับกลับหัวรถ นะครับ เพราะว่าทางขึ้นจริงๆมันตรงนี้นะครับ แต่มันชันมากนะครับ มันต้องเป็นรถโฟวิน หรือรถปิกอัพที่กำลังแรงๆนะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งหรือรถอะไรที่ไม่ใช่โฟวินก็ ให้ถอยนะครับนะฮะตอนนี้จะมีป้ายอุทยานนะครับ ให้ถอยมานิดหนึ่งแล้วก็เลี้ยวกลับนะครับ บางท่านที่มาตอนกลางคืนนะครับ ไฟมันไม่ค่อยมีนะฮะถ้าขี่เร็วเนี่ยตรงไปเลยมันจะหลงไปทางบ้านผานลังปางขอนนะครับ พยายามสังเกตดีๆ คือมาถึงหมู่บ้านสุดท้ายตรงนี้ให้สังเกตนะครับ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวหลงไปหลายคนละ นะฮะเรากลับรถปุ๊บ เราเลี้ยวซ้ายนะครับ จะมีทางเบิกใหม่ตรงนี้เจ้าที่เขาทำให้นะครับ สำหรับรถที่ว่า เป็นรถเก๋งหรือรถที่ว่าไม่ใช่โฟวินนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่หมดสิทธิ์นะครับ ต้องเป็นโฟวินอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นหน้า แล้งหรือว่าหน้าหนาวตัวเนี้ยรถธรรมดาสามารถขึ้นได้นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอุทยานแล้วนะครับ ก็เผื่อมาถึงก็ค่ำแล้วนะครับ ก็เลยต้องช่วยกันรีบติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และหลอดไฟนะครับ ให้เจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็ นักท่องเที่ยว
มาวันนี้ป่าขวัญมา จัดโซลาร์เซลล์ให้กับอุทยานกาดผีครับผม เสียงอาจจะคุ้นๆเนาะ
อาจจะคุ้น
<laughs> วันนี้เรากินลักแอลครับท่านผู้ชม <laughs> เอาดีๆเนอะไอ้ขวัญเนอะ
หน้าสั้นยังยงนะ
ใส่เสื้อครัวบ้านทุ่งกันลูก
<laughs> ภูมิทุ่ง
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะ
เด่น
วันนี้ไอ้ขวัญเอาโซลาร์เซลล์ครับมาติดให้กับอุทยาน
ครับ
กาดผีครับดอยกาดผี
ตัวนี้ต้องให้ราชดา300ไป
ครับนี่
เนี่ยอันนี้ฝากเลยนะครับ อุทยาน ยังขาดโซลาร์เซลล์ที่ได้ใช้เห็นหลายจุดนะครับ
ครับ อันนี้เป็นจุดเดียวเนาะ
จุดเดียวครับ แต่ถ้าใครมาแล้วใครอยากจะ
ใครมีทุนมี
มีทุนมาช่วยได้นะครับ
คุณทรัพย์อยากจะ เปิ้นฮ้องอย่างก็ อยากจะมาติดหรือว่าอยากจะมาสมทบเพื่อก็ได้นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติดอยกาดผีเนาะ คือบ่มีไฟฟ้าใจเลยครับท่านผู้ชม
ครับ
แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมาขาดสายนะแต่ว่าตอนนี้คือหลักๆคือห้องน้ำเนี่ยมันมืดนะครับ
มืด
ผมจะลองดับไฟดูนะครับประมาณนี้เลยเนาะ
ห้องน้ำกับไอ้ที่เจ้าหน้าที่เป็น
ห้องน้ำ
ดูแลกัน
ครับแล้วก็มีที่ป้อมที่ รักษาการเนาะของเจ้าหน้าที่อุทยานครับเปิ้นก็ยังบ่มีไฟฟ้าด้วย อันนี้ขวัญก็ซ้ำมาเอามาชุดเดียวไอ้ตา
พอดีมัน ตุลหุดครับ
ครับมาแบบเร่งด่วนเนาะ
มาแบบเร่งด่วน
ก็เลยได้ติดมาแค่อันเดียวแล้วก็เดียวก็ว่ากันกำเนาะ
ครับ
ผมที่แรกผมก็ว่าจะเอาอันโซลาร์เซลล์มาอยู่แต่ก็ โอ้โหผมก็นึกว่าไอ้ขวัญเตรียมมาแล้วก็เลยบอกมาสักกำว่าอันนี้เอามาแล้วผมก็จะเอาไว้เนี่ยนะผมจะบอกปิกละ
ติดแล้วครับเนาะ ครับ ขอบคุณจันมากครับ
<laughs> แล้วหรือยังไอ้ขวัญ
ฮะสั่นยังยุงเนี่ย
สั่นยงยงสั่นแต่สั่นว่าผมขึ้นเฮ้ยบอ
ใจอยากกินหอยนางรม
<laughs> มาติดกัน
ง่ายๆ แดดมันตอนบ่าย
วันนี้ลงทุนเหมือนลงคลิปเนาะมันถูกก่อนลงทุนก็ลงเพราะว่าวันนี้ภารกิจฉุกเฉินครับ
ตอนนี้มัน
อ๋อมันเป็นแจ็คอะไอ้ขวัญ
ฮะเป็นแจ็คครับ
มันเป็นแจ็ค อ๋อ
โอเค
ไหนแจ็คไหนมันเป็นแจ็คจะได้ครับ
ฮะ
มันเป็นแจ็คจะได้
หัว
อ๋อ
นี่ ง่ายๆครับเป็นแบบนี้
อ๋อเป็นแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็หมุนเข้าใส่ขั้วเลยนะครับ
ใช่ครับ ง่ายครับ
ง่ายๆแต่ก็ทำแต่เจ้าแล้วนะ
เอาใจเอามาค่อม
<laughs> เอามาขำ เป็นแต่ไอ้ขวัญนะกะ เป็นแต่ไอ้ขวัญนะกะ
อ้อนหมอก
มาสั่งหอยไว้ลูกผมมาเพิ่นยังแกะหอยตุ๊บหอยควบควบอยู่อะ
ไอ้บอกไอ้ก็นึกว่าเปิ่นเตรียมไว้เรียบร้อยกัน เป็นยังมันเป็นแผนวะ
มันเป็นแผนเนาะ ตะวันออกต้องได้หมูไอ้ขวัญบิดถูกตังเนาะ
อ๋ออันนี้จะเน้นตอนบ่ายครับ
อ๋อเน้นตอนบ่ายเนาะ
เพราะว่า เดี๋ยวให้มันเข้าก่อน
ง่ายไปเข้า <laughs> เฮาบิดไปทางห้องนั้นเนาะ
อันนี้ก็มีหลอดไฟแล้วลงแต่มันต้องเสียบ ครับอย่างนั้นครับ
โอเคครับเดี๋ยวถ้ามันสว่างแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันทำกรรมเนาะ
มันเป็นไฟปั่น
อ๋อไฟปั่นเลย
โอ้โหมันไฟมันเกิดแบบ
เออมันกับมูจิ้วคือวัว
โอ้แบตเตอรี่ก็มาค่ะ
บอกไหม
อันนี้มีรถแบตเตอรี่ด้วย
อ๋อมีการเดียว
ครับ วันนั้นก็มีน้องท่านจื่ออย่างก็ แกพระว่า
ไอ้
จะไปสมทบพี่ที่เถิดไทยอ่ะ
ไอ้ที่ข่าวว่าไอ้อ้อนเอาไข่ไปนอนด้วยนะ
ชื่ออย่างสีชมพูอ่ะ เป็นไม่ยิงอ่ะมันอ่ะเดี๋ยวเหนือวันนั้นนะชื่อ
ถ่ายอยู่นะขวัญ
สาวลงฟ้าอย่างที่
<laughs> อ้าวโอ้อันเพิ่นก็มีหลอดไฟอยู่แต่มันมีกะครับ
หัวใจครับมันใจไฟปั่น
อ๋อไฟปั่นนี่เนาะ
ใช่
เอาก็ซื้อน้ำมันเบนซินมาใส่ครับ
เนี่ยผมต้องการ
อ๋อนี่
นี่ก็ได้จ้ะ
สั้นในตัว
ติดโซลาร์เซลล์ครับ
ติดแจ้งเนื้อเนาะ
เดี๋ยวท่านกับ
<laughs> มันจะแจ้งสักกี่ชั่วโมงหมูเนอะเพราะว่าไอ้ขวัญมันได้ชาร์จแบตมานะครับ
ห้ามนอกสัน เดี๋ยวนะถ้ามีไปก่อน
แต่ก็ยังดีเนาะมันยัง มีส่องสว่างดีกว่ามันมืดแบบเนี้ย
เดี๋ยวยังส่องครับ
เดินตรงไหมมันมืดนะ
เออแบตออกไอ้ขวัญหมดแล้วครับ
นะ
<laughs>
อันนี้เฉพาะกิจทำมาเปิดแหละ
ครับ
มาพอมืดพอค่ำครับ
ซื้อ มาบริจาค
อ๋อดีอะไร
โอ้คนพันห้องตึงดีหมดพี่ ออกบ้านได้เมียจะว่าห้องดี
<laughs>
บริจาควัดที่เหลือคาราโอเกะ โอ้เล่นได้เนี่ยเพื่อนผู้ชมนะ
อันนี้กล้องจออยู่ครับ เมียหลักฐานอยู่ในนี้หมดละ
อันนี้ไม่ใช่รีโมทอะไรแต่
ครับแต่ตัวนี้ผมจะเซตไว้ ให้เป็นออโต้ คือ
เขาตั้งแต่
ขับมามันก็นี่ไปเลยครับ
ขับมามันก็ออกคนเดียวมันเนาะ
ถ้าเป็น6 โมง ถึง6 โมงเจ้าเหมือนกัน
อ๋อต้องนี่ถ้ามันดับถ้ามันมืดมันก็ออกคนเดียวถ้ามันแจ้งมามันก็ดับคนเดียว
อ๋อครับครับ
ใช้ออโต้นี่เลยครับ
ครับผม
นะฮะออโต้ตั้งไว้
ครับ
สว่างใช้ได้นี่เนาะ
โอ้โหสว่างสวยแล้ว นี่ เราปิดไฟของเราก็สว่างละอ๋อใช้ได้อยู่โอเคละ เรียบร้อยแล้วเนาะไอ้ขวัญเนาะ
ครับโอเคส่งมอบให้
อ่ะส่งมอบหน่อยครับส่งมอบหน่อย
เดี๋ยวเห็นห้องน้ำไหม ห้องน้ำไหม
มันเหลือทั้งพุ่นอ่ะ ผมไม่ได้มาสักกำลืม
อันนี้สนับสนุนโดยขวัญบริการไม่อายนะครับ
นั่นแน่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เปิดเข้าห้องน้ำก็จะได้แบบปลดทุกข์ได้สบายใจหน่อยครับผม
ครับผม
ครับอ่ะส่งมอบครับผม
ตัวทัดกันได้นะ
ได้อยู่ครับ
ครับ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาเต็มตัวหน่อยเนาะ
เอาขนส่งกัน
เดี๋ยวเอาอ้างกัน
เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะครับ แต่อันนี้มันเปิดได้ไง ขวัญเปิดมากอะ
เปิดมาแล้ว
ถ้ามันหัวหัวนะ
ฮะ
เอามันเอามัน
เป็นยังเออเอามันให้ไปแล้ว
เอามันนี่เร็ว
เออ หน่อย ครับ นี่มาปิกนิกแคมปิ้งนะครับพายูทูบเบอร์
อ๋อถ่ายแล้วกันนี่
พายูทูบเบอร์ชื่อดัง
ที่ดังขนาดดังผมนะ
มาแคปแพร่
โอ้แงมนะคะ
ฮะโอ้วันนี้ให้กิน3 วันติดกันแล้วนะเนี่ย
บำรุงค่ะบำรุง
บำรุงเหรอ
ผมยังได้กินเท่าอันเท่านะ
นะนะเอา
ไปฝากกินเถอะครับฝากกินเถอะ
เดี๋ยว เนี่ยนะ เออจอนกินไหนก็
ยังให้ขวัญมันต้องกินแบบนี้กัน อ๋อนี่นะ
เออนะจอนเอาตักนี่
เอาฝามันหน้าตักไอ้ขวัญ เอาฝามันหน้าตัก
นี่จอนมีถึงอันไอ้ลืมไป
สายแคมปิ้งบอกตกมาตายตอนจบเลยว่ะ
ตอนนั้นแต่ตอนจบจอนลืมพอลืมพอดีเอาไปล้าง แล้วลืมเอาใส่คืน
มาที่นี่ผมบอกได้คำเดียวครับท่านผู้ชม
โอ้อันนี้อย่างไข่มักได้มากกว่า
นี่มีนี่แหมอันค่ะมีนี่แหมอันอันใหม่นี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 ่
ฮะ อ๋ออ๋อ มัก <laughs> ผมหด
โอ้สุดยอดเลยนะดอยอ่ะ
หอยเจ้านี่ไข่ลำแต่
ดอยกาดผีเหรอ
แล้วก็ คืออันดูน่ากลัว แต่
แต่สวย
พอมันถึงแล้วจะเป็นอย่างที่มันน่าฮัก
น่ากลัว
อันนี้
น่ากลัวหนทางนั่นเลยครับ
อืม
อันนี้ยังไม่ได้ดูตอนช่วงเช้าด้วยเนาะ
แม่นครับ
แค่บรรยากาศตอนเย็นเองอะยังสวยเฮ้ย
อืม
ไอ้ขวัญหูคนห้องอย่าง
อืม
ไอ้ยังอ่ะ
อืม เป็นเพราะว่าอย่างไร
ไหนอ่ะ
มะนาวมันลงก่อน
มันมีคนป้อนก่ะ
ไม่เห็นนะ
แม่น เหมือนไอ้ออดไอ้ออดแต่คืน
แกงหอยมาเลย
มีคนป้อน จ๋า
เอาเลยเอาเลยค่ะ
อ๋อต้องเอาไข่แดงไว้เนาะ
นี่เลยนี่เลยค่ะ
กลัวอ่ะ
นี่ขยะอยู่นี่ค่ะ
อ้าว
ไข่นี่จะหมดอายุแล้วนะขวัญ
ไข่ดาวอ่ะลูกมันบ่ดาวละ
แต่จะกินเนอะ ไข่นี่นะ
ฮะ
หมดอายุแล้วครับ
เอาใส่เลยเหรอ
เจ้า
โอ้ เจ้าของที่รอบก่อน
ใส่ค่ะเนี่ย
ใส่เพราะมันไม่มี
เจ้าใส่อีกได้ละค่ะพี่สามตัวพอละ
พอละ
กินนักมาได
กินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต็นท์เป็นหอย
มันจะหมด
แม่นเดี๋ยวนะครับ
นี่
นี่ฮะ
อันนี้ของเด็กๆกินได้ครับ ผู้ใหญ่กินดี
นี่
กินได้ผู้ใหญ่กินดี
นี่ ครับ ไข่โขกไข่โขก
ถ้ากินบดีก็กินไอ้ขวัญนะครับ กินแล้วบดี
อันนี้มี
รักพอสาวน้อยครับ
หมูมัก ที่นี่พูดถึงตามหลักแล้วเปิ่นที่ว่าเปิ่นห้ามปิ้งย่างก็คือห้ามก่อกองไฟบนพื้นนะครับ
อ๋อ
มันจะทำให้หญ้าเสีย
แม่นละค่ะ
นะครับแต่ถามว่าถ้าคุณเอาแก๊สเอาอย่างมาเนี่ย
ความสวยงาม
ทำได้นะครับ
อือฮึ
เพราะบางคนเปิ่น อาจจะไม่เข้าใจคำว่าห้ามปิ้งย่างก็คือ ความหมายบางคนก็คิดว่ามาให้ปิ้งปิ้งได้ครับแต่คุณต้อง
ห้ามก่อไฟ
ใช่คุณต้องเอาภาชนะที่มัน บ่โดนหญ้านะครับ คือการรักษาพยาธรรมชาติ
เพราะฉะนั้น อ๋อครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดังไฟบนโต๊ะเอาครับ
ครับ ลุงพูดเอาอย่างมานี่ประกาศ
ฮะ ผักกาดขินครับเอามากินกับจีนนะกะ
เอาก็กินประกาศเนอะห้ามกิน
เอามากินกับจีนกะเอา อ๋อ
ได้แล้ว
เนี่ยของ
นั่นแล้ว
ต่อไปเมนูเด็ดของให้ขวัญ
อะไรเอ่ย
เดี๋ยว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 เคนมาทางนี้แล้วเนอะ เหล็กแบตนี่นะ
อ้าวต่อครับต่อ มันจะต่อนะนี่รถด่วน
แด้ครับ
เด้
ย่อมตายแท้ขวัญพร้อมดิ้นฮะ
ไหน
น่ะ
โอ้แต่แบบ
<laughs> โอ้โหนี่ขี้โม้ละ
ตอนนี้มีความสุขเนาะ
สุดยอดเลยครับ
มันได้ไทย <laughs> เอาตุกมา
ไปว่าอากา
เอาตุกมาให้ไอ้มาเนี่ย ไอ้หูเราว่าจะได้มันถึงตุกพอกินกันเขาไม่ได้กินเนี่ย
เห็นครับ
เว้ย แต่ฮะนี่ก็เอาอย่างเดียวได้คือนี่
อร่อยค่ะอร่อย
คือนี่เต็นท์เป็นหอยเนี่ยครับ
นี่เป็นห้อยเนี่ยลูกรับเจ้าอ่ะ
ใจยังหญ้าคามีแต่มันเต็มหมด ไอ้ขวัญไม่เห็นเต็นท์กันนี่
เอาแค่นี้แหละ คือก็ว่าเอาหน่อย ที่จริงผมว่า
เอาหมอกเอา
ถ้าคั่วจน
คั่วจนมันกรอบ
มันแห้งๆ
มันกรอบนะบัดลำ
อ๋อเหรอ
มัน
หมอกเอานุ่มๆเนี่ย
จะสูญเสียโปรตีนของรส
อ๋อคือน้ำมันแห้งไปแล้วเนาะอืม
ด่วนไปจริงๆนะ มันแห้งไปแล้วจริงๆแบบเนี้ยผมว่าลำแล้ว
เอาหมอกอีกหมดละ
ครับ
นักเหลือนี่ไปเดี๋ยวแก๊สจะหมด
นี่ลูก
เอา
สวัสดีครับ วันนี้มาประมาณที่ไหนวะ
มากาดอยกาดผีครับ
สัตว์ผี
ผีนักเท่า
ผีพงครับ <laughs> หวานเหมือน
<laughs> อันนี้ออกสื่อเนอะ
โอ้อันนี้เปิ่นมาเปิ่นเขาว่ากลุ่มเดียวกัน
กลุ่มอย่างครับ นี่
รักในการกางเต็นท์
เขาแพนไปหาเปิ่นเป็นยังไง
เป็นยังเพราะว่าเปิ่นได้คลิกไหม
ครับ
ก็ว่าหมู
บรรยากาศดีขนาดเนาะที่นี่เนาะ
ใช่
โดยเฉพาะมุมของเขาเนี่ยมุมของไอ้ขวัญเนี่ยนะ
อ่า แม่น
ไอ้ขวัญว่าโอ้ สุดยอดเลยว่ะ
ใช่มันจะมีมุมสวยๆงามๆเยอะแยะนะครับ
งามอยู่เลย
ครับสวยงามอ่า
งามอีก นี่
เพราะว่ามุมบางวิวก็งามๆทั้งสั้นทั้งยาว
มาลองเฮ
นะ
หาลองเฮดีกว่า หันก็ไขหนังหันอ่ะเนี่ย
ฮะ โอ้สาว
ฮะหันหลังนั่นนะหนังกี่ไข่ต้มอ่ะ
สาวตุ้ย
กินไส้กัน นั่งกินไส้กัน
เลือดนี่นะ
เลือดฉันต้องการเลือดดีกว่า
แต่เจ้ามีคนแซวนะอ้วนหนักขนาดเลยว่ะ
ตอนน่ะ
นี่นอนนี่ครับต่อคืนนี่ตอนได้ถ่าย
แต่คืนในขวัญนอนนี่ครับปัดอย่างกับลำโพงขยายเสียงครับ <laughs> แล้วก็บิดอันหูเนี่ยไปทางเปิ่นป่ะนะ
นั่นธรรมดา
บิดไปทางเพศนะ บิดไปทางเพศโอ
อืม อืม้
เอ็นดูคนที่เป็นอยู่เต็นท์หลายปุ่นครับ
ยังได้ยินเสียง ใช่ที่ได้ยิน
<laughs> ขนาดผมนอนเต็นท์ข้างๆนี่นะ
เสียงเป็นเตียวเข้าห้องน้ำ
ครับ ม่วนอยู่เนาะ
เอา หมวนกัน โอ้เอ้ยพ่อผมได้
ผมมันไปล้างถ้วยขนาดนั้นช่วงนั้น
อันหมอมีเห็นกอถ้วยอ่ะได้ไปล้างก็ได้หรอ
ครับ
หมูเหรอ
<laughs> มีอยู่มีอยู่มีอยู่
อ๋อ
ครับ ที่นี่มาก็ต้องลงทะเบียนอย่างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนเข้าลงทะเบียนออกเนาะ
ใช่
ประมาณนั้น แล้วนี่อย่างนี้ เตมันอย่าง
อุปกรณ์ มันได้เตรียมอุปกรณ์นะ เก็บอุปกรณ์
อ๋อ เพราะว่าเตรียมแต่คืนแล้วเนาะ ตี้นอนเหลือ เปิ้นจะขนปิ๊กบ้านไปในสักตี้กันย้ายบ้านน่ะ ไอ้ขวัญน่ะ รถไอ้ขวัญน่ะ เอ๊ะ มันเจ๊ามากั๋นยังมาลิ้นกั๋นยังมาอี้ล้ำเหลือ
ฮะ
แต่คืนไปกิ๋นยังมานี่
โอ้โห ก็กันกิ๋นสัตว์หมดเลยอะ สัตว์ร้ายอะ เดี๋ยวก่อน
อ่ะ เดี๋ยวขอตั๋วเก็บครัวก่อนเนาะ เดี๋ยวมากิ๋นไข่ต้มไข่ลวกกันครับ
แม่น